ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ สำหรับสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์นะครับก็ได้ ทำพิธีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ8 โมงเช้ามาก็ เรียกเจ้าที่ตำรวจทั้งสถานีตำรวจทุกคนนะครับมาร่วมกันเข้าแถวเคารพธงชาติกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณนะครับแล้วก็ อ่านสารของผบ.ตร.นะครับให้ตำรวจทุกท่านได้รับทราบนะครับ
ระเบิดสวมหมวก ตก เรียบ
วันตำรวจประจำปี 2566 เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รัก เนื่องในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดีความระลึกถึง และความห่วงใย มายังเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัว ด้วยความจริงใจ วันตำรวจเป็นวันสำคัญยิ่งที่ข้าราชการตำรวจทุกนาย ควรได้หวนระลึก ถึงภารกิจหน้าที่อันทรงเกียรติ ทั้งการพิทักษ์รักษา ความสงบเรียบร้อย และเสริมสร้างช่วงสายมานะครับก็นิมนต์พระ9 รูปนะครับแล้วก็มีท่านเจ้าคณะจังหวัดมาเป็นประธานสงฆ์ให้นะครับได้ทำพิธี เจริญพระพุทธมนต์ให้กับสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็มีการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตไปแล้วที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับรวมทั้งทำบุญไปให้กับ ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตต่างๆทุกๆเรื่องทุกคดีที่เกิดในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.ศรีมหาโพธิ์นะครับเพื่อให้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกันนะครับหลังจากนั้นนะครับทาง พระคุณเจ้านะครับ ก็ได้ สวดมนต์แผ่เมตตานะครับ แล้วก็ อำนวยอวยพรให้เจ้าที่ตำรวจทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ รวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ ท่านกตตรนะครับ ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ที่มาร่วมงาน
จากนั้นก็จะเป็นพิธี เนี่ย9 โมงนะครับ30 นาทีนะครับ พันตำรวจเอกมงคลโทเป่า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ ทุกท่านพนมมือครับ
โตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกลา ครับอาราธนาศีลมาพร้อมกันนะครับ ติยมปีมะยังพันเต วิสุ
ยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
โทตันเตชะสาภวตุเตชยมะภาลานิโอกิตาภาคมติตตุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะ พุริมาลวันตังเอเตปิสังขตมโนชิตา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย ภาลานิตัตวานะปัตตมุตปิตามะ อธิอันธภูตังปัญญาปฏิปัสสติ ทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะอาลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทังมะ หิงปุเตนะเทระพุทธเกนะธมาปยัน อิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะภวตุเตชยมังคาลานิ ทาทิติพุทธเกนะสุทัตตาตังพระมังวิสุทธิชุติมิติปะ ทิทานังญาณาคเทนวิธินาชิตา มุนินโทตันเตสสะธรรมเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธาอิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคัมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินะโอเลตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิตมังเอเตนะสัจวาเชนะ อุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสากยา นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาตุชยมังคะเล
ครับก็ท่านพันตำรวจโทชัชวาลแสงสุวรรณครับสำนักงานสอบสวน ครับ ผู้กองอภัยก็ได้ครับเชิญ
ตานังอุปกปาติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิตตุ สัพเพปริตุสังกปา จันโทปนารโสยะถา
ติโย วิวัจจันตุสัพพะโล โค วิคายุโกภวสัพพิตยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวติทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุท
ครับก็หลังจากรับเหรียญแล้วนะครับ ก็จะเป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับ แล้วก็รับรางวัลนะครับ
ถ่ายภาพนะครับ หนึ่ง สอง ครับถ่ายภาพนะครับหนึ่ง สอง ครับถ่ายภาพนะครับหนึ่ง
เรียนเชิญครับ
ครับถ่ายภาพนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับ
นะครับ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านก็จะ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะฮะว่า
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยว เยี่ยมรถมงคลแล้วเอาของดีมาฝากนะครับนะครับหลวงปู่บุญมา
ของแม่บ้านบ่เนี่ย อันนี้ของแม่บ้านบ่ เนาะ ปกติไปเฮ็ดอยู่แถวไหน อ๋อ ทำเฉพาะกิจเนาะ เออ แต่อันนี้ตำอะไรเนี่ยปูอะไรปูปลาร้า อ๋อ เตรียมมากี่กิโล
ปู3 โลค่ะ
อ่า
ค่ายตำรวจนะครับ พร้อมด้วยคณะตำรวจ
ครับก็สำหรับ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทุกคนนะครับรวมทั้งอาสาสมัครแล้วก็กู้ภัยด้วยนะครับ เจ้าที่ทุกท่านที่มาร่วมกัน ทำงานให้กับสภ.ศรีมหาโพธิ์นะครับ ในการดูแล ช่วยเหลือ รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยดีเสมอมาตลอดปีนะครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากนะครับ ก็ยังเต็มใจช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้ ในวันตำรวจปีนี้นะครับ จง ในการได้ทำบุญได้ร่วมกัน ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนานี้นะครับ ขอให้บุญกุศลนี้ยังแผ่มาปกป้องคุ้มครองรักษาให้กับทุกคนนะครับ ได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็เป็นกำลังหลักคอยดูแลประเทศชาติบ้านเมือง และก็ประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณ